ไม่ออก ตัดออก
เออไม่ต้องไม่ทำหรอกเสียเวลาจะทำ
ตัดออก
เสียเวลาจะทำ
เหี้ยอะไร
ตัดไม่เสร็จ ตัดไม่เสร็จ
เข้า
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชค Family นะคะวันนี้ น้องๆมาตัดหญ้าให้น้องงามโชคนะคะพอดีเครื่อง ตัดหญ้าเสียค่ะ
รับมีดเลย
เครื่องตัดหญ้าเสียนะคะ
ไม่เข้าอ่ะ
เข้าเลยกูตัดกูจะเข้า
ทำอะไร
กูตัด
ก็เอาไปปลูก
กูตัดเลี้ยวด้วยยอด
เอาไปปลูก อืม จะเสร็จง่ายไหมวันนี้ นะคะรับมีดแล้ว ไม่รู้มีดไม่เข้าหรือว่า คนไม่มีแรงนะ <laughs> โอ้
ตาถูอย่างนี้เนาะ
ตาถูอย่างนี้อ่ะ รับมีดแล้วค่ะตอนนี้
ผม นิ้วมึงอ่ะ
ไม่สวยนะคะคุณแม่ หญ้า เออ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  เล่นกายกรรมอะไรหรอกเนาะ ทางด้วยบ่
โมต้องทางเวลา
ต้องทางเสียเวลา รีบตัดรีบเสร็จ เครื่องเสีย เลยต้องใช้บริการมีดนะคะตัวนี้ ถ้าใช้เครื่องมาก็จะตัดเล็กๆนั่นได้นะคะ ตัดได้หมดเลยเนาะแต่นี้ มีดมาก็ ตัดได้เฉพาะต้นหญ้านะ ต้นหญ้าที่เราปลูกนะคะ จะเต็มรถง่ายไหมเนาะ ดูหญ้าไปก็ระหองระแหง หมวกก็ไม่ใส่ ตัดต่ำๆหน่อยลูก อืมอืม เจ้าเวีย แต่ละคนก็ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ โอ้ยอยู่ไกลๆกันหน่อยลูก ไอ้คนหนึ่งมือซ้ายคนหนึ่งมือขวา เดี๋ยวก็เวียงมีดไปเนาะ เออ จอยซ่า ร่วมด้วยช่วยกันนะคะแม่ค่ะ วันนี้พี่เจียก็ขับรถมา เป็นคนขับรถมาเหมือนเคยเนาะ <coughs> ช่วงปิดเทอมก็ได้มาช่วยพ่อแม่แบบนี้นะคะ ช่วยแบ่งเบาภาระ ก็มีแต่พวกเขานะคะที่มาตัดหญ้าเนาะ
นี่แหละมันดีเลย ครับครับ
ก็ต้องมาตัดทุกวันนะคะตัดทุกวัน เออเออเออ เวียงมีดเร่งเทจอย <laughs>
เร่งเครื่อง
เออเร่งเครื่อง
น้องพวกมึง
เออ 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 พี่เสียเขาก็ตัดเอาแต่หญ้านะ ส่วนพี่เจียกับ พี่เวียก็จะถางด้วย เร็วๆลูกเร็วๆร้อนแล้วร้อนมาแล้ว
เลี้ยงไงเลี้ยงไง
เลี้ยงหน่อยเลี้ยงหน่อย คนทำงาน บ่อยทำงานประจำก็จะรู้เนาะวิธีหลักการ เหมือนพี่เวียนี่นานๆมาทีนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเวียงมีดเนาะ
ทางให้หมดเดี๋ยวมันจะเกิดยาว
โอ้ทางให้หมดเดี๋ยวมันจะเกิดยาว เจ้าเวียนี่ต้องให้หาปลาค่ะคุณแม่ ถนัดไปทางนู้น ตัดยงตัดหญ้าตัดให้ได้อยู่แต่ว่าแบบ จะให้แบบ <laughs> เนียบเหมือนพี่ๆไม่ใช่นะคะคือทำแบบปุ๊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 บ คนทำงานไม่ค่อยละเอียดนะเจ้าเวียนะคะไม่ค่อยละเอียดอ่อนแต่ก็ทำ แต่ก็ช่วยได้นะคะ ไม่เหมือนพี่เขาทั้งสองคนเขาจะทำงาน ละเอียดรอบคอบ นะคะ เรียบร้อยกว่า อืมอืมยังเล่นอยู่ค่ะยัง คือแบบ ไม่ค่อยจริงจังกับงานเท่าไหร่เล่นทำด้วยเล่นไปด้วย <laughs> ก็ฝึกเขาฝึกเขาไปทีละนิดทีละหน่อยเนาะนะคะ เออ เออ ดูค่ะ การวางหญ้าก็ไม่ได้เรียบร้อยเหมือนพี่ๆนะคะ
มันน้อย
อ่านั่นแหละลูกตัดไปเลยตัดไปทางนู้นจะสูงกว่า จะได้เยอะๆจะได้เต็มเร็วๆ
เล็กพูดเนาะ
เล็กพูด นั่นแหละตัดมาเลยตัดทางนู้นแหละตัดไป
ไม่นู่นล่ะตัดที่เขาบอก
อ่ะ
บอกยังไงก็ตัดอย่างนั้น
อ่ะบอกก็ตัดอย่างนี้ มันเล็กๆมันต้องใช้เครื่องตัดนะ เดี๋ยวไปซ่อมเครื่องก่อน หาหญ้าไม่เจอเลย หญ้าที่ปลูกเนี่ยไม่ โดนหญ้าในที่นาขึ้นทับหมดแล้ว ไม่สวยนะคะคุณแม่แปลงนี้แบบ ไม่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรนะคะ แล้วก็ ก็ตอนนี้ก็สามพี่น้องร่วมแรงร่วมใจนะคะมาตัดหญ้าให้น้องงามโชคนะคะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยแต่ละคน เครื่องตัดหญ้าเสียนะคะก็เลยต้องใช้มีดเลยนะคะวันนี้ อืม นี่ค่ะพี่เสีย เดินสับเอาแต่ตรงไหนต้นแบบว่าสูงๆหน่อยเนาะ ต้นเล็กๆเขาก็ไม่สับนะคะ ไม่ตัดเอา ก็ มาเป็นกำลังใจให้กับน้องๆของเรากันด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของงามโชค Family นะคะ สวัสดีจ้า นี่ก็ กำลังจะเก็บ หญ้าขึ้นรถแล้วนะคะ หอบหญ้าขึ้นรถ พี่เสียเขาให้ตัดหญ้าโรนะ พี่เจียกับพี่เวียเป็นคนหอบขึ้นรถก่อน ดูว่าได้เยอะหรือเปล่านะคะ
ต้องเอาไปน้อย
อืม อืม เจ้าเวียหอบไปไหมอือ
เอาไปยังไง ไม่เอาไปยังไง
เอา เอาเอาใบมันไปก่อนใบมันเข้าตอน
ขึ้นมารถ
เอาใบขึ้นหัวรถ โอ้ยโอ้ยดูเจ้าเวีย อุ้ยอุ้ยมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว ไปแล้วนะคะ แสบคอเจ้าเวียบอกว่าแสบคอหาหมวกใส่แล้วค่ะตอนนี้ <laughs> เออ เก็บให้หมดนะเจ้าเวีย เออ ไปแล้วเดี๋ยวพี่เจียเขาจัดหญ้าอยู่บนรถนะคะ กางเกงนี้ใช้แบบคุ้มมากนะคะ ขาดแล้วขาดอีก เยินแล้วเยินอีกก็ยังใช้งานได้นะคะ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับน้องๆของเรากันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ